สวัสดีครับ กลับมาเจอกับเทรนเนอร์วิกอีกแล้วนะครับ หลังจากที่คุยกับสาวๆมาหลายคืนหลายวันมาก ก็ได้ข้อมูลจากคำถามของสาวๆมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องทำยังไงให้สามีติดใจ ทำยังไงให้แฟนรัก ทำยังไงให้เขาหลงเรามากๆอะไรเงี้ยฮะ จากประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมากับตัวเอง มันก็เลยทำให้มีคำตอบให้ทุกคน ส่วนใหญ่ที่ถามนะครับ ก็จะถามว่าในด้านเซ็กส์เราจะทำยังไงให้มัดใจแฟนคะ เราจะทำยังไงให้แฟนหลงให้แฟนติดเราไม่ให้ไปมีคนอื่นคะ ผมก็อยากจะบอกว่าเซ็กส์เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งครับ ที่จะทำให้ผู้ชายติดใจ หลงเรา แต่เซ็กส์เนี่ยมันก็จะผูกมัดได้ในช่วงเวลาหนึ่ง หรือในระดับหนึ่ง อย่างกรณีที่ถ้าคุณอยู่กันแบบ 5 ปี 10 ปี 15 ปี 20 ปี 30 ปีเนี่ย คุณจะมาคิดว่าจะเอาเซ็กส์มามัดเขาอย่างเดียวเนี่ย บางทีมันเอาไม่อยู่นะฮะ เพราะอย่าลืมว่าคนเราเนี่ย ยิ่งผู้หญิงเนี่ย วันเวลาผ่านไปเนี่ย รูปร่างหน้าตาผิวพรรณมันก็หย่อนยาน มันอ้วนขึ้นบ้าง มันย้วยบ้าง มันอะไรอย่างเงี้ย บางทีผู้ชายพออายุเยอะอ่ะ มันก็อยากจะไปมองอะไรที่แบบสาวๆมีหรืออะไรเงี้ย ดังนั้นสิ่งที่คุณจะมัดใจแฟนได้จริงๆแล้วอ่ะ วันนี้ผมเลยยกหัวข้อนี้ขึ้นมาครับ คือเรื่องการปรนนิบัติ ปรนนิบัติ รู้จักไหมฮะ ปรนนิบัติคืออะไร บางคนอาจจะคิดว่าต้องไปทำนู่นทำนี่ให้เขาทุกอย่าง จริงมันไม่เลยฮะ การปรนนิบัติเนี่ยบางทีเราเลือกทำในสิ่งที่เขาชอบเล็กๆน้อยๆ แต่มันเป็นโมเมนต์ที่มันน่ารัก มันทำแล้วให้รู้สึกดีอะไรเงี้ย เหล่านี้ มันก็จะมัดใจเขาได้ รวมถึงเรื่องเซ็กส์ด้วย เดี๋ยววันนี้ผมจะเชื่อมโยงการปรนนิบัติสามีหรือการปรนนิบัติแฟนเนี่ยโดยผูกเอาเซ็กส์เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะฮะ เริ่มจากที่ไม่เซ็กส์ก่อน อย่างแรกเลยเนี่ย ที่ผมประทับใจในตัวแฟนเก่าผมหรือกิ๊กเก่าผมหลายๆคนเนี่ยนะฮะ คือการดูแลเอาใจใส่ในชีวิตประจำวัน เช่น ผมตื่นนอนมา เดินเข้าไปในห้องน้ำ ผมจะเห็นแปรงสีฟันเนี่ยป้ายยาวางเอาไว้แล้ว ทุกวัน ซึ่งบางวันที่ผมตื่นขึ้นมาเนี่ย บางทีหันไปแฟนผมยังไม่ตื่นเลย แต่มีแปรงสีฟัน ป้ายยาวางไว้แล้ว นั่นก็คืออะไรรู้ไหมฮะ คือเขาจะแอบตื่นมาก่อนเรา อาจจะตื่นมาเข้าห้องน้ำหรือตื่นมาทำอะไรเสร็จปุ๊บเขาไม่ได้ป้ายไว้ตั้งแต่กลางคืนนะฮะ เพราะมันยังใหม่อยู่ เขาป้ายไว้ตอนเช้าก่อนเราตื่นนิดนึง เหมือนเขากะเวลายังไงก็ไม่รู้ฮะ แต่มันเป็นอะไรที่มันทำให้ผมประทับใจมากเลย ที่พอผมตื่นมาสมมติทุกวันผมจะตื่นมา 8:30 ผมเดินเข้าห้องน้ำเอาละแปรงป้ายยาไว้แล้ว เอาบางวันเขาอาจจะออกไปทำงานแล้วหรือไม่อยู่แล้ว หรือบางวันเขาอาจจะยังนอนอยู่ แต่ผมจะเห็นแปรงป้ายยาเนี่ยอยู่ทุกวันแล้ว มันได้ใจอะฮะ มันรู้สึกว่าโอ้โหคนนี้เขาใส่ใจเราจริงๆ มันเป็นความรู้สึกเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมาก อันเนี้ยคือผมว่าทุกคนสามารถทำได้ง่ายๆ โดยที่แบบเชื่อว่าบางคนอาจจะทำอยู่แล้วด้วยซ้ำครับ แล้วก็อยากให้ทำต่อไปเพราะมันเป็นอะไรที่น่ารัก อย่างสมมติถ้าวันหนึ่งคุณเกิดไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศหรือไม่อยู่บ้านขึ้นมาอย่างเงี้ย เขาจะคิดถึงแปรงสีฟันป้ายยาของคุณครับพอเขาตื่นนอนมาตอนเช้าแล้วเขาเดินเข้าไปห้องน้ำแล้วแปรงไม่อยู่เนี่ยเขาจะคิดถึงคุณมันเป็นการสร้างความผูกพันเล็กๆน้อยๆที่บางคนคิดไม่ถึงแต่ มันได้ใจมากจริงๆครับ ต่อมาอีกเรื่องนึงยังอยู่ในห้องน้ำอยู่เรื่องการอาบน้ำ ผมเคยแนะนำสาวๆไปหลายคนนะฮะว่าการอาบน้ำด้วยกันเนี่ยมันเป็นอะไรที่โรแมนติกแล้วอีโรติกมาก แต่ส่วนใหญ่จะเขินจะไม่กล้าทำอะไรเงี้ยแต่ผมอย่างเงี้ยอย่างผมกับแฟนผมหรือกับคนที่ผมสนิทที่เคยคบกันหรืออะไรเงี้ยนะฮะ ส่วนใหญ่ผมจะอาบน้ำด้วยทุกคนเลยผมชอบโมเมนต์ตอนที่อาบน้ำด้วยกันแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งฟอกสบู่ให้สระผมให้ถูหลังให้ ผมชอบมากเลยฮะ ผมบอกเลยเนี่ยผมเนี่ยเป็นผู้ชายที่ไม่ชอบเที่ยวอาบอบนวดหรือไม่สนใจเรื่องพวกอย่างเงี้ย แต่ถ้าแฟนเราเนี่ยหรือคนรักเราเนี่ยทำให้แล้วทำให้เป็นประจำทำให้เหมือนเป็นกิจวัตรอะผมมีความรู้สึกว่าโหมันดีอะมันดีจนเราไม่ต้องไปเที่ยวอาบอบนวดอะ เพราะคนของเราทำให้เราทุกวันทำเป็นประจำจนเรารู้สึกแบบ มันดีนะอย่างง่ายๆเลยฮะเวลาอาบน้ำคุณก็อาบกับเขาฟอกสบู่ให้ถูหลังให้ส่วนผู้ชายบางคนอ้วนตัวใหญ่หรือเล่นกล้ามมาถูหลังไม่ถึงเนี่ยคุณเอาฟองน้ำเอาอะไรไปถูหลังให้เขาได้เลยหรืออย่างบางทีสระผมอย่างเงี้ยเขาก้มหัวลงมาหรือนั่งลงไปให้คุณสระผมอย่างเงี้ย เฮ้ยมัน happy ฮะคือพอเราโดน ปรนนิบัติแบบเนี้ยเป็นประจำแล้วเราทำรู้สึกว่าเฮ้ยเราขาดเขาไม่ได้อะไม่มันก็เหมือนทำให้เราขี้เกียจด้วยในระดับหนึ่งนะฮะแต่มันก็ขาดเขาไม่ได้จริงๆวันไหนที่เขาไม่อยู่หรือเขาไปเมืองนอกนานๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยต้องสระผมเองขี้เกียจมากหรือว่าพอสระผมเสร็จเขาจะเป่าไดร์ให้เอาไดร์เป่าเช็ดผมให้จนผมแห้งหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบอันเนี้ยถึงแม้ผมจะมีแค่เนี้ยแต่มันรู้สึก happy ที่เวลามีคนมาขยำขยำขยำหัวเราหรืออะไรเงี้ยฮะ ลองทำดูนะผมว่ามันเป็นเสน่ห์ที่มันน่ารักดีสำหรับผู้หญิงนะฮะต่อให้คุณอยู่กันมา 20-30 ปีแต่ถ้าคุณยังทำอย่างเงี้ยเป็นประจำอะ แฟนคุณก็ไม่อยากไปอาบอบนวดหรอกครับเขาก็คงอยากให้คุณอาบให้นั่นแหละเพราะคุณก็จะรู้ใจเขามากกว่าผู้หญิงที่เขาอาจจะไปเจอแค่บางครั้งบางคราวนะฮะ ส่วนเรื่องอาบน้ำเนี่ยนอกจากที่มันจะดูแลปรนนิบัติกันได้แล้วเนี่ย โมเมนต์ในห้องน้ำเนี่ยสำหรับคู่ที่อยู่กันนานๆบางทีเบื่อแล้วอะมีอะไรกันทีก็มีแต่บนเตียงหรืออะไรเงี้ยในห้องน้ำเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่มันได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งนะฮะเช่นถ้าคุณเปิด shower อุ่นๆคุณจูบกันคุณกอดกันอะคุณผู้หญิงอาจจะเอาสบู่ฟอกตัวให้เป็นฟองลื่นๆหน่อยนึงแล้วก็เข้าไปกอดเขาจากด้านหลังลูบไล้ลูบหน้าอกลูบตรงนู้นตรงนี้ มีอะไรกันใต้ shower น้ำอุ่นเนี่ยฮะเป็นอะไรที่แบบ สุดยอดฮะมันเป็นอะไรที่มันทั้งเซ็กซี่รู้สึกดีแล้วก็แบบ กระชับความสัมพันธ์ได้ดีมากทีเดียวครับกลับมาที่ห้องนอน มีคนถามผมมาหลายคนอีกเหมือนกัน choice เนี่ยว่า นวดยังไงคะนวดให้แฟน อยากนวดให้แฟนแต่นวดไม่เป็นไปเรียนได้ที่ไหนไปอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยไม่แน่นะฮะในอนาคตผมอาจจะเปิดคอร์สสอน แต่วันนี้คือเอา เรื่องราวของการนวดเนี่ยมาเล่าให้ฟังเล็กๆน้อยๆก่อน ว่านวดเนี่ยสำหรับผมเนี่ยการนวดเนี่ยมันมี2แบบ คือ1นวดให้เขาผ่อนคลายให้เขาหลับนวดบำบัดให้หายปวดเมื่อย กับ2คือนวดบิวอารมณ์ให้เขาอยากมีอะไรกับเราให้เขาตื่นตัว นะฮะ เดี๋ยวมาเอาที่นวดผ่อนคลายก่อน ผมเนี่ยเคยแพ้คนคนหนึ่งซึ่งแบบโอ้โหเขานวดเก่งมากครับ คือต่อให้ผมแบบเหนื่อยกลับมาจากที่ทำงานหรืออะไรก็ตามแล้วแบบกลับมาบ้านแล้วถ้าผมบ่นว่าเหนื่อยหรือเมื่อยเนี่ย คนคนนี้เขาจะมานวดให้ผมทุกครั้งเลย นวดบ่านวดหลังนวดอะไรแล้วแบบเฮ้ยมันรู้สึกดีมากเลยครับ บางวันผมก็รู้นะว่าเขาทำงานมาเหนื่อยเหมือนกัน แต่แบบพอเราบ่นว่าเหนื่อยปุ๊บเขาจะมานวดให้เราแบบสมมุติเรานั่งอยู่เขาก็มาข้างหลังบีบบ่าบีบอะไรให้แบบ ทำที15นาที30นาทีแล้วแบบเฮ้ยมันซึ้งอะครับมันทำให้เกิดแบบ คุณก็ในใจเราก็คิดว่าคุณก็เหนื่อยเหมือนกันคุณทำงานเหมือนกันคุณยังต้องมานั่งนวดให้ผมอีกทั้งที่คุณเองก็ล้าเหมือนกันแล้วผมก็ไม่ได้นวดให้คุณด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบ ผูกพันแล้วก็รู้สึกรักเขามากขึ้นว่าเขาเสียสละตัวเองเพราะการนวดจริงๆอ่ะถ้าใครเคยนวดให้คนอื่นจะรู้เลยครับว่ามันใช้แรงเยอะมากแล้วมันก็ต้องแบบ ใช้ความใส่ใจใช้ทักษะที่จะนวดแล้วทำให้อีกฝ่ายหนึ่งผ่อนคลายหรือว่าจับจุดไหนที่เขาปวดเมื่อยที่เขาแบบ ไม่สบายตัวอะไรเงี้ยแล้วทำให้เขารู้สึกดีบางทีแบบนวดจนหลับไปเลยอย่างเงี้ยแล้วเชื่อเหรอถ้าคุณทำแบบนี้ได้เนี่ยผู้ชายเขารักคุณแน่ๆเขาจะรักคุณมากขึ้นเลยครับมันมากกว่าหลงอีกฮะการนวดเนี่ยมันเป็นการสร้างความผูกพันที่แบบดีทีเดียวครับ อ่ะอันนี้เอาไว้นิดนึงพอเป็นสังเขปใครอยากรู้ก็ไลน์มาถามนะฮะต่อไปเป็นนวดปลุกอารมณ์ไอ้นวดปลุกอารมณ์เนี่ย แนะนำว่าให้ใช้น้ำมันด้วยน้ำมันพวกเป็นแบบ massage oil อะครับน้ำมันที่แบบมีกลิ่นหอมนิดๆแบบอโรมาหน่อยๆอะไรเงี้ย นวด สำหรับผู้ชายนะฮะวันนี้เอามาให้แค่2จุดกักไว้หน่อยนึง2จุดตรงเนี้ยที่นวดแล้วจะทำให้ผู้ชายบิวและเกิดอารมณ์เนี่ยครับคือตรงขาหนีบฮะขาหนีบคือต้นขาด้านในส่วนที่อยู่ใกล้ๆกับ ลูกปิงปองเขานั่นนะฮะแถวๆนั้นนะถ้าคุณนวดแบบนวดวนนะฮะนวดวนนวดวนนวดวนแล้วก็กดเบาๆ รวมถึงตรงต้นขาด้านหน้าด้วยฮะหน้าขาเนี่ยฮะกดลงไปอย่างเงี้ยสมมุติคุณหันหน้าเข้าหาเขาอย่างนี้นะฮะคุณนวดวน วนแล้วกดแช่อย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็วนวนวนอาจจะทีละข้างทีละข้าง อะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะทำให้เขาตื่นได้นะฮะส่วนอีกจุดหนึ่งที่กระตุ้นสัมผัสได้ดีคือใต้สะดือฮะตรงท้องน้อยนวดวนเหมือนกันใช้ massage oil นวดวนนวดวนแล้วก็กด ตรงที่จุดที่อยู่ระหว่างสะดือกับหัวหน่าวรู้จักหัวหน่าวไหมฮะหัวหน่าวมันจะอยู่เหนือจากน้องเขาขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะแถวๆนั้นนะฮะกดเบาๆนวดวนกดเบาๆมันก็จะปลุกเร้าอารมณ์ได้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะหา ภาพรูปภาพมาให้ดูว่าจุดไหนที่ควรจะนวดและควรจะกดนะฮะการปรนนิบัติพวกเนี้ยอยากให้คุณทำ เพราะว่ามันจะลบคำถามของคุณทุกอย่างไปได้เลยว่าทำยังไงให้แฟนรักทำยังไงให้แฟนหลงทำยังไงให้แฟนไม่ไปมีคนอื่น คุณก็ต้องทำตัวให้เหมือนคนอื่นไงฮะคุณอย่าแบบอย่ามีทิฐิเยอะหรืออย่าแบบว่าไม่ทำอะไรให้เขาเลยอะไรเงี้ยคุณลองคิดดูนะฮะสาเหตุส่วนใหญ่ที่ผู้ชายไปมีคนอื่นหรือผู้ชายไปมีเมียน้อยเนี่ยเพราะคนที่เป็นคนอื่นหรือเมียน้อยเนี่ยเขาเอาใจเก่ง เขาจะปรนนิบัติเก่งในขณะที่บางคนที่แบบเป็นแฟนมานานแล้วหรือเป็นเมียหลวงแล้วก็เริ่มปล่อยปละละเลยเริ่มไม่สนใจเขาว่าผู้หญิงอีกคนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็จะรู้ตรงจุดนี้ไงฮะเพราะฉะนั้นเขาจะมาปรนนิบัติดูแลให้ผู้ชายของคุณเนี่ย เรียกได้ว่าอะไรอะเพลิดเพลินพริ้มไปกับเขาได้ถ้าคุณไม่อยากให้เขาไปคุณก็ต้องทำสิ่งเหล่านี้ให้มันสม่ำเสมอเป็นประจำ แล้วเขาจะไปไหนไม่รอดครับ คือเอาง่ายๆผมเคยได้ยินผู้หญิงคนหนึ่งเขาพูดว่าการเป็นเมียหลวงที่ดีเนี่ยคือต้องทำตัวให้เหมือนเป็นเมียน้อยทุกวัน ต้องเอาใจทุกวันปรนนิบัติทุกวันพูดจาอ่อนหวานไม่ก่อความรำคาญไม่หึงหวงให้เขารำคาญใจที่สำคัญตัวคุณเองเนี่ยต้องปรุงแต่งให้ดูดีเสมอนะฮะอย่าได้แบบว่าอ๋ออยู่มาตั้งนานแล้ว แต่งตัวไงก็ได้ กลางคืนก็พอกหน้านะตื่นเช้ามานอนน้ำลายยืดอะไรเงี้ย คือภาพพวกนี้นะฮะ ถ้าผู้ชายเห็นซ้ำๆเป็นเวลานานมันหมดอารมณ์ได้เหมือนกันนะฮะหลายคนเลยถามผมมาว่าเนี่ยอยู่กับแฟนมา5ปี10ปี20ปีแบบ เหมือนแฟนไม่ยอมมีอะไรด้วยแฟนไม่มีอารมณ์ทางเพศด้วย ผมก็เลยอยากจะให้คุณผู้หญิงเนี่ยลองย้อนกลับมาดูตัวเองว่าเรายังสวยเหมือนตอนที่เขาเจอใหม่ๆไหม อ่ะต่อให้อายุมันมากขึ้นก็จริงแต่เราก็ต้องดูแลตัวเองไหมว่าไม่ให้มันพังอ่ะ รูปร่างอ่ะอาจจะอวบขึ้นหรืออะไรขึ้นแต่ผิวพรรณคุณก็ต้องสวยผมคุณต้องหอมอยู่ตลอดเวลาเล็บมือเล็บเท้าทำให้มันสะอาด เป็นไปได้ตื่นนอนให้ได้ก่อนเขาอย่าให้เขาตื่นมาเจอสภาพตอนคุณหลับบางคนนอนตาเหลือกบางคนนอนกัดฟันบางคนนอนน้ำลายยืดมันไม่น่าดูฮะถึงอยู่กันไปนานๆก็เหอะ เป็นเมียเนี่ยตื่นให้ได้ก่อนผัวเนี่ยมันเป็นสุภาษิตสอนหญิงมาแต่โบราณเลยค่ะมันดีที่สุดอย่าให้ผู้ชายเห็นสภาพตอนที่คุณไม่รู้ตัวเพราะคุณไม่รู้ว่าคุณอาจจะน่ากลัวมากขนาดไหนนะฮะคุณตื่นมาก่อนอย่างน้อยอะไปเตรียมของให้เขาเหมือนที่ผมบอกอะอาจจะล้างหน้าแปรงฟันแล้วมาปากหอมๆแล้วค่อยเดินมาปลุกเขาที่รักตื่นนอนหอมแก้มจุ๊บปากอะตอนนั้นคุณก็ตัวหอมหน้าใสขึ้นมาหน่อยนึงและล้างหน้าแล้วไม่มีขี้ตรงขี้ตาขี้ฟันอะไรเงี้ย เรื่องพวกนี้สำคัญนะฮะต้องใส่ใจเลยครับอย่าปล่อยตัวอย่าให้โทรม อ้วนได้แต่ก็ต้องสวยอ้วนอย่างมีเสน่ห์อ้วนอย่างมีความน่ารักมีกลิ่นหอมมีความเย้ายวนไม่ใช่อ้วนแล้วอ้วนเลยแบบว่าหน้ามันผมยุ่งสังกะตังเป็นผมแตกปลายอะไรเงี้ยผมแตกปลายก็สำคัญนะครับผู้ชายบางคนเห็นแล้วหมดอารมณ์เหมือนกันนะฮะ หลายอย่างเลยฮะอยากให้ดูแลตัวเองดีๆในเรื่องนี้ใส่ใจ แล้วก็เหมือนอย่างที่ผมเพิ่งจะ พูดไปก็คือการเลือกชุดชั้นในเรื่องอะไรเงี้ย พวกเนี้ยมันเป็นกิมมิคเป็นตัวเสริมเป็น option เสริมที่แบบ ทำให้ชีวิตรักของคุณมันไม่น่าเบื่อเช่น เดือนหนึ่งหรือ2อาทิตย์คุณอาจจะซื้อชุดชั้นในใหม่มาสักชุดหนึ่งแล้วก็ใส่ให้เขาเห็นไม่ต้องแบบว่าที่รักมาดูยกทรงใหม่อะไรเงี้ยอย่าขายตรงขนาดนั้นคุณก็อาจจะแบบช่วงเปลี่ยนเสื้อถอดให้เขาเห็นโอ้โหลูกไม้ C2 G-string มีคอเซ็ตมีอะไรหรือแบบก่อนที่จะทำการบ้านกันก็แบบใส่เดินให้เขาดูนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะให้เห็นเหมือนบังเอิญหรืออย่างสมมติคุณซื้อบราใหม่มาเป็นลูกไม้เซ็กซี่หรือเป็นลายเสือเงี้ยคุณอาจจะใส่เชิ้ตปลดกระดุมหรือเสื้อคอคว้างหน่อยแล้วก็ทำเป็นไปก้มหยิบอะไรต่อหน้าเขาให้เขาเห็นว่าแวม ให้เขารู้สึกว่าเหมือนเขาเจอผู้หญิงคนอื่นน่ะเหมือนมีความรู้สึกแบบว่าให้มันได้ความตื่นเต้นอยู่ไม่ใช่แบบว่าเอาเมียเดิม option เดิมยกทรงตัวเดิมเปิดมาเอากางเกงในตัวเดิมเจอกันมา10 ปีแล้วยังใส่อยู่เลยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ตื่นเต้นไงฮะแต่ถ้าเกิดวันไหนเขาแกะแพ็กเกจคุณออกมาแล้วโอ้ my god ลูกไม้สีแดงอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นความตื่นเต้นแปลกใหม่ทั้งที่ร่างกายเราเป็นร่างกายเดิมแต่มันจะมีสิ่งใหม่มายั่วยวนใจให้เขา ไม่น่าเบื่อฮะให้มันเปลี่ยน เรียกอะไรอะ เปลี่ยนแรงดึงดูดทางสายตาได้กลิ่นก็เหมือนกัน บางคนแบบใช้กลิ่นอะไรเดิมๆอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยก็ลองเปลี่ยนบ้างอย่างในห้องนอนในห้องนอนเนี่ยผมเน้นเลยนะ ห้องนอนห้องน้ำเนี่ยอย่าให้มันเหม็น คือเป็นผู้หญิงเนี่ยบ้านเนี่ยควรจะหอมอยู่ตลอดเวลาตัวหอมบ้านหอมที่นอนหอม ผู้ชายไปไหนไม่รอดครับมีอีกเยอะเรื่องนึงที่ผมอยากจะเตือนไว้ว่า ผู้หญิง ไม่ควรทำจะทำให้สามีเบื่อแล้วมันจะผ่านไปถึงการเบื่อที่จะมีเซ็กส์กับคุณได้ก็คือ 1. การเป็นคนขี้บ่น 2. การเป็นคนขี้ระแวง 3. เป็นคนจุกจิกโทรจิกซักถาม 4. ชวนทะเลาะไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องเงินเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย4เรื่องเนี้ยหลักๆเนี่ยฮะ คือถ้าผู้ชายเจอทุกวันคุณไปทำใส่เขาทุกวันเป็นประจำ5วัน10วันเดือนหนึ่งปีหนึ่ง มันหมดอารมณ์ทางเพศกับคุณได้นะครับ คือพอเขาเจอคุณเขาก็รู้สึกเบื่อขึ้นมาแล้วอะเพราะเรื่องที่คุณทำมันไปสะสมอะ ไม่ต้องแค่อารมณ์ทางเพศหรอกครับ แค่อยากจะมองหน้าหรืออยากจะพูดคุยด้วยบางทีเขายังไม่อยากคุยเลยครับ เพราะฉะนั้นไอ้สี่หัวข้อเนี้ย พยายามไม่ทำได้จะดีที่สุดครับ แล้วก็หันไปปฏิบัติเอาใจเอาใจใส่ ให้เหมือนตัวคุณเป็นผู้หญิงคนใหม่ของเขาอยู่เสมอนะฮะ แล้วชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรที่ลึกกว่านี้นะฮะไลน์มาหาผมได้ใน Line แอดนะครับ ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ สวัสดีครับ
มีผู้หญิงหลายคนครับถามเข้ามาว่าเราจะชนะใจผู้ชายแบดบอยได้อย่างไร จริงๆแล้วนะครับคุณต้องรู้จักแบดบอยก่อนแบดบอยจริงๆแล้วคือ alpha male alpha male ประเภทนี้คือเป็นผู้ชายที่มีความเป็นผู้นำสูงนะครับแล้วก็อาจจะมีลักษณะนิสัยพูดเก่งนะครับมีคารมดีพูดกับผู้หญิงเก่งมากและสาวๆเป็นที่หมายปองแต่แน่นอนครับไม่ว่าจะ bad boy แค่ไหนทุกคนก็ต้องการมี nest หรือรังหรือมี home หรือมีบ้านของตัวเองแต่คุณจะทำอย่างไรให้คุณเป็นบ้านเขาได้ คลาสนี้ครับ Bad Boy Killer จะพาคุณไปรู้จักว่า Bad Boy จริงๆแล้วลึกๆแล้วเขาต้องการอะไรจิตใจเขาเป็นอย่างไรและคุณต้องทำยังไงที่คุณจะชนะใจเขาได้ไม่ว่าจะเทคนิคในการจะเพิ่มเสน่ห์ใส่ตัวคุณต่างๆวิธีการที่คุณจะอยู่กับเขานะครับไม่ใช่การทำดีกับเขาแล้วครับโทรตามนะครับหรือว่า ทำตัวเป็น maid นะครับเอาใจทุกอย่างจะชนะผู้ชาย bad boy บ้าจริงๆแล้วไม่ใช่เขาจะเบื่อสิ่งเหล่านี้ด้วยซ้ำคุณต้องมีเสน่ห์และสามารถดึง passion ของเขาออกมาได้และ passion ตรงนี้จะทำอย่างไรเนี่ยแหละครับเป็น key to success หรือเป็นจุดที่จะทำให้คุณแตกต่างจากผู้หญิงคนอื่นโดยสิ้นเชิง Bad Boy Killer ครับ 7 คลาส 7 ชั่วโมง จากตำราทางจิตวิทยาต่างๆ ขั้น Advanced เลยนะครับ ที่ผมไปรวบรวมมาทั้งหมด และกลั่นกรองออกมาเป็น 7 คลาส 7 ชั่วโมงให้คุณได้ชม ผู้ชาย bad boy อย่างไรเขาก็ต้องการใครสักคนเป็นบ้านของเขา ถ้าเกิดว่าคุณสนใจชอบใจอยากจะอยู่กับคนประเภทที่เป็น Alpha Male เหล่านี้ Bad Boy Killer จะช่วยคุณได้ เปลี่ยนทัศนคติใหม่ของคุณนะครับที่คุณมีต่อผู้ชาย คุณจะไม่ใช่คนที่ไปวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลาอีกต่อไป ทำอย่างไรให้เขามาเป็นคนวิ่งไล่ตามคุณ Bad Boy Killer จะจัดการให้คุณทักเข้ามาที่นี่เลยครับ 7 คลาส 7 ชั่วโมงเต็มๆ ที่เรากลั่นกรองออกมาจากตำราทางจิตวิทยาที่จะทำให้คุณเป็นบ้านของเขาได้จริงๆ